สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะก็สู่ True AF7 Weekly Highlight ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะต้นหอมก็อยู่ที่สถานที่ถ่ายทำรายการจริง ๆ ของ AF7 ด้านหลังทีมงานกำลังวุ่นกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้นะคะ เราได้ทราบแล้วว่า สิบสอง นักล่าฝันเนี่ยมีใครกันบ้าง ซึ่งคุณผู้ชมก็คงจะได้เห็นหน้าค่าตากันไปแล้วนะคะ นั่นหมายความว่าการแข่งขันอย่างเต็มรูปแบบกำลังจะเริ่มต้นขึ้นค่ะ ซึ่งวันนี้พวกเขาเนี่ยนะคะก็ได้อยู่ในบ้านแมกโนเลียเรียบร้อยแล้ว พวกเขาจะอยู่ที่นี่ สาม เดือนเต็ม ฝึกทั้งการร้อง การเต้น การแสดง และวันนี้พวกเขาจะได้รับโจทย์เพลงสัปดาห์แรกของพวกเขานะคะ เดี๋ยวเราจะได้ติดตามกันว่าใครจะได้โจทย์เพลงอะไรยังไงกันบ้าง แต่ที่มีเซอร์ไพรส์ในวันนี้ก็คือการเข้าบ้านของ วี สิบสาม ค่ะ ปกติมี สิบสอง วี แต่วันนี้มี วี สิบสาม ใครอะไปดูค่ะ
เดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อนนะ บ้านใจคอ
<laughs>
ตายแล้ว โอ้ยน่ารัก
น่ารักมากเลย
น่ารัก เป็นไงกันบ้างคะ
เอฟหนาวมาก
ตัวจริงสวยมากเลยครับ
ใช่
ผมบอกผืนเดียวกันหมดเลยเนาะ
<laughs> ชอบหมดแล้วอ่ะ
ตายตัวเล็กจังเลยนะ น่ารักเออแล้ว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 คืนนี้จะให้พี่จิ๊กอยู่ไหนคะ
โอ้ย
นอนห้องไหนอ่ะ อ้าวก็คืนนี้ค้างด้วยกันนะก็วีสิบสามแล้วนะคะ แล้วนอนห้องไหนนอนห้องไหน
ข้างบน
เหรอ ห้องนอนอยู่ข้างบนจะไปดูห้องนอนก่อนดีไหม
ดี
ดูห้องนอนผู้ชายก่อนนะห้องนอนผู้ชาย นอนห้องนอนผู้ชายนะจ๊ะ ไปไปเร็วไปผู้ชายพาพาป้าจิ๊กไปเร็วไป ไปห้องนอนผู้ชายก่อนนะ
โอ้ย โชคดีมากเลยอ่ะ
ขึ้นทางนี้ก็ได้นะห้องนอนผู้ชายไปทางไหน ทางนี้ห้องนอนผู้ชายก่อนโอ
คือมันทะลุกันได้ครับ
้ โอ้ไปไปห้องนอนผู้ชายก่อนเนาะ
ไม่คือคือกำลัง
นี่ เดิน จูงมือเขาเดินตัวเก่งอย่างเงี้ย
กำ <laughs> คือคิดว่ากำลังฝันอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ฝันเหรอไม่ฝัน นี่มามาเร็วมาโอ้ยน่ารักกันทุกคนนะ
เอาเลยค่ะ แทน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 
โอ้โห
แทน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 มีใครจิกหมีมา
นี่เตียงของใครเตียงนี้เตียงของใคร
เอ้ยใครเอาหมีห้องนั้นมา
เตียงใครอะเตียงนี้โอ้
นี่ยังมีนี้มีค่ะ พี่แปด
โห ตายแล้วใครให้คะเนี่ย
มีของฝรั่ง
ผมผมจิ้งมาครับ
ไปจิ๊ก
ขึ้นมา
ฝรั่งไปจิ๊กใครมา
ด้านล่างมาครับผม
ไปจิ๊กเข้ามาเลยคะไม่ถอดเสื้อถอดเสื้อถอดเสื้อใส่ได้ไงถอดเสื้อโอ้ย
ใช่ครับเหงาครับเหงา
จิกเปลื้องผ้าตุ๊กตา
นี่ คืนนี้นอนเตียงนี้ดีกว่า ได้ไหมนอนเตียงนี้ได้ไหม ได้ไหมคะ
เต็มร่าง
พี่มาร์คทำหลอ
โอ้ยต้องฟูหัวฟูจังเลย อุ้ย เหมือนไทยเหมือนฝรั่ง
เกาหลีเกาหลี
เออ
ภูมิใจภูมิใจ ภูมิใจ
เกาหลี
เช้าเลยนะ
โอ้อินเดียเหมือนอินเดียนะโอ้ย
ผมเหมือนนิโกครับ
เหมือนที่โกเหรอไม่เหมือนเหมือนเหมือนหัวฟู แล้วผมดัดดัดหยิกเองหรือมันเป็นฝอยๆค่ะ
หยิกอยู่แล้วครับแต่อันนี้ไปทำให้มันแบบเข้าทรงครับ มันเป็นก้อนครับ
อ๋อ
แล้วมันฟู
มันเป็นก้อนเองเนาะ
นี่คือเป็นทรงแล้ว
นี่คือเป็นทรงแล้ว
เป็นทรงแล้ว ถักเปียเสร็จ
ครับเคยถักไหม เสียเซลล์เลย
ทำไมอะถักเสียเซลล์ทำไมคะ
ก็พอดึงถักเก็บทั้งหัวเลยครับมันฟีบไม่ค่อยเคยหัวฟีบเท่าไหร่ครับ
อืม แล้วเวลานอนคุมไหม
ไม่คุมครับก็ถ้าเกิดแบบไม่ได้มันก็จะหยิกหยิก
มีเหาไหม
ไม่มี
นั่งสิคะนั่งค่ะ น่ารักทุกคนเลยอะ
หน้า
แล้วกลัวไหมกลัวไหมคะทุกคนกลัวไหมคะ
ไม่กลัว
โอ้โห น่ารักหมดเลยอะแล้วทำไมเป็นเด็กๆหมดเลยอะ
อ้าว
โอ้ใช่ครับ
อืมใครเด็กสุดใครเด็กสุดยกมือ
อันยี่สิบสามนะครับคนนั้นอ่ะ
เท่าไหร่คะ เหรอ
หนู
แก่สุดเหรอจ๊ะ ก็ถือว่าเด็กนะยี่สิบสองแล้วแล้วน้องเท่าไหร่ลูก
สิบห้าเท่าคนอื่นค่ะ แต่ว่าเกิดหลังคนอื่นเขา
อืมเกิดหลังคนอื่นเหรอเกิดก่อนก็ไม่ได้เนาะ เกิดหลังคนอื่นแล้วอายุไล่เลี่ยกันหมดเลยเนาะ ไม่กลัวเนาะ คิดถึงบ้านไหม
คิดถึง
อย่าคิดสิมาอยู่แบบนี้โอ้โหแสนจะ happy
สนุกครับอยู่นี่สนุก
ไม่คิดถึงบ้านเนาะ อย่าคิดถึงบ้านนะถ้าคิดถึงบ้านแล้วเดี๋ยว แบบใจมันจะแบบว่าไปตะเล็ดตะเลอะไรต่ออะไรเรื่อยเปื่อยต้องไม่คิดถึงบ้านนะมีความสุขจะตายโอ้โหถ้าพี่จิ๊กย้อนเวลาได้นะพี่จิ๊กจะสมัคร เอ เอฟ แต่รุ่นนี้ยังไม่มี
พี่สาวสวยมากเลยอะค่ะ
เหรอคะพี่สาวใครคะ
อ้าว
พี่สาวใครคะ
ก็ก็เรียกว่าพี่สาวไงคะ
อุ้ยตายแล้วน่ารักมากเลยอ่ะ พี่สาว ตายแล้วน้องสาวช่างพูด พี่สาวเหรอจ้าโอ้ยพี่สาวสวยมาก
สวยค่ะ สวยมาก
พี่สาวนอนด้วยได้ไหมคะคืนนี้
โอ๊ยมันนอนเตียงหนูก็ได้ค่ะ
ได้ครับตรงนู้นว่างครับบนหน้าหน้ากระจกว่าง
ค่ะ
เตียงไหน
นอนขดตรงนี้ครับ
ตรงนี้ใกล้ตู้แบนนะครับกินง่าย
รู้ไหม อ๋อเหรอเช้าๆก็เปิดทานเลยเนาะ
เปิดกิน
เปิดทานเลย
วันนี้หมดตู้ข้างล่างหมดไปแล้ว
หมดแล้ว
หมดไปแล้วเหรอ
หมด
เดี๋ยวตู้ข้างบน เอามาอาบ
ทานทานแต่แบรนด์อย่างเดียวเลย เช้าตื่นเช้าก็แบรนด์ไม่ต้องแปรงฟันทานก่อนเลยนะเขาบอกเช้าๆห้ามแปรงฟันทานทานก่อน
ทำไมอ่ะ
กินขี้ฟันไปด้วยไงอ้าวเอาจริงๆมันมีประโยชน์ขี้ฟันมีประโยชน์
เพราะว่ามันมีประโยชน์เคยได้ยินมาเหมือนกัน
แหมเป็นยังไงคะพี่จิ๊กเนี่ยก้าวเท้ายังไม่ทันจะพ้นประตูบ้านเลยค่ะเสียงกรี๊ดของเด็กๆเนี่ยดังต้อนรับกันเลยนะคะแล้วก็ดูบรรยากาศเหมือนว่าพี่จิ๊กเนี่ยจะเพลิดเพลินมากๆนะคะเพราะว่าไปนั่งอยู่บนเตียงน้องๆซะแล้วค่ะแต่ที่สำคัญนั่นคือห้องนอนชายตอนนี้น้องหนอมเริ่มจะห่วงน้องๆนักล่าฝันชายซะแล้วค่ะการเข้าบ้านของพี่จิ๊กเนี่ยนะคะอย่างที่เราเห็นกันในบ้านแมกโนเลียเนี่ย เตียงน่านอนมากๆบ้านก็น่าอยู่ค่ะอิจฉาพี่จิ๊กซะเหลือเกินแต่ ไหนๆพี่จิ๊กมาแล้วนะคะช่วงหน้าค่ะขออนุญาตให้พี่จิ๊กเนี่ยเป็นตัวแทนพวกเราทุกคนเลยนะคะไปทำความรู้จักกับน้องๆนักล่าฝันทั้งสิบสองคนว่าพวกเขาชื่อเสียงเรียงนามแต่ละคนนั้นมีที่มาที่ไปยังไงกันบ้างค่ะ